ย่างก็ย่างบ่ได้แล้วเจ็บขาอยากตึงๆเห็นเนี่ยขาตึงนั่นน่ะ
นี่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 
ฮะ
ไปเลี้ยงนะบ่ได้ผูกจักเทื่อ
นี่นี่ทกไปเห็นไหมนี่
ครับครับ
มีแต่ปล่อย
นั่นเจ็บแล้วเตื้องเตื้องเตื้องท้องแน่นักท้องแน่
นั่น เออ อ่ะ
ไง ปวดกล้ามเนื้อและแม่เอ๋ยนี่แหละคืออาการหลักๆเครื่องงัวไข้สามมื้อ เจ็บบางโตนี่ลุกบ่ไหวเลยตึงตึงทั้งสี่ขาหมดเลยก็มีเลย
นั่นนั่นนั่นอยาก
บางโตน่ะ
เนี่ยไข้เลยบ่บ่บ่พกอันนั้นนี่นะ ช่วงนึงมัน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 ลาก
เอาเพิ่นสิยับขึ้นไปโฮมเอาให้เพิ่นยับขึ้นไปหัน
เอา
อยู่โฮมซะก่อน
โอเควันนี้เราก็ดูแลแบบนี้แหละตาดูแล
กินนั่นนี่แหล้วผมก็บ่ได้ปะ
เพิ่น เจ็บนี่แหละคือไข้สามมื้อเป็นนี่แหละ
เออ
โรคไข้มันเป็นเชื้อไวรัส
ว่าย
หลักๆก็คือซุ่มพาหะนำโรคเหลือบแมลงวันดูดเลือด ซุ่มนี่แหละครับ
โอ้ยปลาบ่ได้แล้ว
แต่เด็กเอาไปพูดเด้อ
ตามธรรมชาติ
ตี
จอยว่า
<coughs> เห็นกะตี
เอาไปที่หน้าหันมะพร้าว
ลองเพิ่นมากัดเฮาก็ยังเป็นปื้นขึ้นโลดเนาะ
แม่นแม่น
มะพร้าวที่ล้นที่หัน
เอาอยู่ห่มไว้เด้อตาอากาศร้อนๆเด้อยามนี้เด้อ พยายามเอาเอาน้ำมาให้เพิ่นกินแหน่คันมีเกลือแร่ธาตุมาให้เพิ่นกินนำแหน่
มีอยู่นี่ล่ะคุณหมอน้ำประจำบ่ได้ขาด
ปรับ ให้ร่างกายเพิ่น แร่ธาตุน่ะใส่น้ำให้เพิ่นกินนำแหน่
อยากกินน้ำบ่จัก
เออ
แร่ธาตุ
ไปดึงคอยดึงไปดู
แร่แร่ของคนนี่บอกคุณหมอ
อันลากินได้เบิดนั่นล่ะ
โอ้ก็จะกะสิเอาลงมาใส่ให้เพิ่นกินแล้ว
คันบ่มีของสัตว์ก็เอาของคนนั่นล่ะมาให้เพิ่นกินนำ ให้เบิดนั่นแหละ ครับ
มาเถอะ
ทุกอย่างมันมีสูตรตายโตหรอกครับมันขึ้นอยู่กับ
มาสักพี่ลูกมามามา
เฮาจะปรับใส่เอาไปไปไป
มายามมา
ไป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 นั่งไป แต่สิ่งสำคัญคืออาหารนั่นแหละ มีหญ้าที่สมบูรณ์
บ่ทันเลย
ยิ่งงัว เลี้ยงลูกงัวท้องนี่แฮ่ง ถ้าขาดอาหารไปเนี่ย มันจะมีผลต่อ
รถเดี๋ยวพ่อไป
เฮ็ดให้ก่อให้เกิดโรคได้ เอาโยมไว้ตาแล้วเอาน้ำให้เพิ่นกินนะ
เออ โอ้กินน้ำมือหนึ่งบ่แม่นหน่อยเลย
ดีแล้วดีแล้ว
เออ
คือสัตว์
น้ำนี่
สัตว์ตัวใดกินน้ำได้นะตัวนั้นแหละแข็งแรงครับ
กินน้ำมือละสี่เทื่อห้าเทื่อพุ่น
คนเฮาคือกันครับกินน้ำหลายๆกันอากาศร้อนแบบนี้ พยายามกินน้ำหลายๆโลดว่าร่างกายเฮามัน
ว่า กินน้ำ
คายน้ำออกตลอด
กินหลายหลายจนจนเฮ็ด
ครับ
โอ้ยเรื่องงัวเอา
ให้ข้านหาวเอา
งัวมูลบ่ได้กินน้ำทั่วๆมันซ้ำเด้
<coughs>
มันได้กินดู
เออดีแล้วตัวใดกินน้ำดีก็มีโอกาสหายไว
เดี๋ยวไปเอาหญ้ามาพี่แม่ปะ
โอ้ยบ่แล้วดอกหญ้า
ตัวใดกินน้ำกินอาหารบ่ได้ก็ เพื่อจะร่างกายปรับคืนมามันก็ต้องใช้เวลา
ปลาปลาหันปลาหัน
บัดนี้ อันลูกเพิ่นนั่นอยู่ทางไหนลูกเพิ่นน่ะ
ลูกคนนี้น้ำเยซู
ทำเยซูนั่นบ่
ครับ
โอ้ เจซูงัวตัวใหญ่เรายังอยู่บ่
ยั่งอยู่ไหน
ยังยังอยู่ในของเรามันขายออกมันขายบ่ออก
ห้อยบ่ราคาบ่ดีก็จะไปขายตัวเนาะ
จังหวะนี่เนี่ย
เก็บไว้เดี๋ยวก็เป็นราคาครับ
อยู่พุ่นน่ะงัวน่ะว่าพามหนึงพุ่น
นั่นแหละจะไปขายเอาไว้เอาไว้ก็มีเงินซื้อไว้โลดก็ช่วงช่วงนี้น่ะ เดี๋ยวก็ราคาขึ้นเจ้าก็ได้กำไรแหละแต่ว่าอย่าขายท่อนแหละ แต่บ้านเฮามันแปลกนิดนึงงัวถือพอจะพากันขาย งัว
ขายบ่
งัวแพงพอจะพากันไปหามาซื้อซื้อมาเลี้ยง อันก็เงืดคือกันอยู่เด้ เออ
แบบว่าเพิ่นอัน
ก็เงืดน้ำอยู่งงน้ำไทบ้านอยู่
ว่าหามันถือกว่า
บัดเทือกพัดพาจะฆ่าพากันจะขายงัว โอ้ยเนาะ แทนที่ที่ มันถือพากันไปซื้อมาไว้เลี้ยง ยามเป็นราคาจังขาย อ่าโอเคพี่น้องเกษตรกรพ่อแม่เฮา การเลี้ยงสัตว์
ตอนไหนล่ะคุณหมอเอ้ย
ดูแลอย่างดีเด้อครับพี่น้องเอ้อพ่อแม่เอ้ยโอเคโอเคสัตว์ก็คือคนเฮาน่ะก็ต้องดูแลอย่างดีคือกัน โอเคครับ